ตีตีตีตื่นตีตื่นลุกยังเนี่ยเห็นไหม
ไหนดูซิเห็นไหมเห็นไหมลูก
เห็นยัง
น้องมาแล้วน้องฮาชิมาแล้วลูก
เห็นยัง เห็นยัง
เจ้อาเจ้อาเจ้
ไปดูน้องสิอ้าว
อาเจ้ อาเจ้ฮานะน้องมาแล้ว
น้องเขาอะไรปู
อ่ะอ่ะอ่ะ ไหนดูลูกเนี่ยมาดูน้องซิเหมือนฮานะตอนเล็กๆเลยลูก
ปู ดูสิดูน้องสิ ไปดูสิไปไปดูไปดูไป
นี่ โอ้
ไปดูไปดูไป
โอ้โอ้
ดูสิดูสิลูก
คุณยายค่ะคุณยายโอ้ โอ้จอแดง
เขินเหรอ
น้องนี่ลูกน้องน้องตัวจริงเนี่ย น่าอยากเห็นใช่ไหมคะลูก
เห็นยังเห็นยัง
นี่ไงฮาชิลูก
เห็นยัง
นี่ไง เหมือนน้องฮานะเลยอ่ะ
น้องฮานั่งอยู่ก่อนนะ
เห็นไหม เนี่ย
เดี๋ยว
เห็นไหมลูก ลูก นอนได้นอนได้
เอาอะไรลองไหมเนี่ย
ไม่ต้องใส่แพมเพิร์ส
เนี่ยเขามีผ้าอยู่แล้ว
เห็นไหม เห็นน้องยัง
มีที่แกว่งด้วยค่ะ
มีที่แกง
อะไรนะลูก
มีที่แกง
มีที่แกว่งสีฟ้า
คุณยายขยับคุณยายเรียกคุณยายเรียกให้ใครตื่นมาดูน้องเลย
นี่ เห็นไหม
จะไม่ตื่นแล้วบอกตื่นยังตื่นยังจะไม่ตื่นไม่ตื่น
เห็นไหมลูก นะ
เห็นไหม
น้องเห็นไหม
เห็นยัง
ชี้
อุ้มได้เปล่าอุ้มน้องได้เปล่า
คะ เอ๊ะเหมือนใครเอ่ย
ฮะ
เหมือนใครเอ่ย
นานาทำผิด
เหมือนใครเอ่ยลูก
เอาไหม
ฮะ
จับน้องไหม
เหมือนใครเอ่ย
จับไหม จับเปล่า นะ
ใช่ไหมคะ
เขินเลยเหรอ
ฮะ
เขินเลยเหรอ
อาพี่จับน้องสิลูก
จับน้องที่ไป
เนื้อนิ่มๆนะลูกเห็นไหม
ไป จับเบาๆนะ
จับที่ลูกจับเลย
จับตรงไหนจับตรงไหน
จับตรงไหนคะจับได้จับได้
มาจับน้องสิ
จับน้อง แขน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 จับน้อง
จับน้องสิ นี
เฮ้ยไห่นจับน้องสิ น้องน้องอาชี
เห็นไหม เห็นยัง
น้องอาชีโอ้โห
เห็นยัง มัวแต่นอนหลับ
โอ้โห
อดไปเลย
ไปใส่ชุดสวยนะลูก
ก็ใส่ชุดจักรจะไปรับน้องไง
อ๋อ
แต่จะหลับ
หลับเลยใช่ไหมลูกพอดีมันร้อนใช่ไหมลูก
แล้วมาหลับ
ตะแกรงรองอาบน้ำ
ฮะ
เขาจะไปรู้เหรอแม่เป็นคนถือมา
อะไรอ่ะ
ตะแกรงรองอาบน้ำ
ก็อยู่ใน นั้นไง
อืม
กระเป๋าเลื่อนนี้เนี่ย
เอาแม่ยัดมาได้ไง
ของมันเยอะไง
มันเยอะ
ของมันเยอะ
อยู่ในกรงปลาหมดแล้ว
อะไรนะคะ
อยู่ในกรงปลา
อ๋อนี่เห็นไหมแต่น้องยังไม่หลุดเลยลูกเห็นไหมคะต้องเอาสำลีกับแอลกอฮอล์เช็ดด้วยเลยลูก เดี๋ยวก็หลุด
ตัวมันก็ไม่ใหญ่เนาะ
3 โล 3 โล 180เนี่ย แต่เนื้อเขาติ่งแค่นั้นเอง พอๆกับน้องฮานะแหละแต่เนื้อเขาติ่งแต่เนื้อลายนะเนี่ยเนื้อลาย
เนื้ออะไรจะอ้วน
ใช่ใช่
กินเก่งนะจะอ้วน
ใช่ เนื้อลายกลมม่องเลยเห็นไหม
อ่ะได้เลี้ยงน้องแล้วเนี่ย อยากจะอุ้มน้องไม่ใช่เหรอ บอกเดี๋ยวไปรับน้องนะนะอุ้มน้องมามันจะร่วงไหมล่ะคุณยายถ้าน้องมันจะร่วงไหมถ้าน้องมานะอุ้มอยู่น้องมันจะร่วงไหม
โอ้โห
มันก็หลับอ่ะนี่หลับไวอ่ะ
ไปดูดิ
แม่ก็เห็นอยู่ข้างนอกอ่ะอยู่ในกระเป๋าหรือเปล่านะระวังเดี๋ยวล้มไปใส่ ก็มันอยู่ข้างนอกอยู่อ่ะ
อ่ะลูกอ่ะ
ก็มันวางอยู่บนกระเป๋า
อ้าวหลับตาไปซะแล้วฮานะอดเห็น น้องลืมตาอีกแล้วลืมตาอีกแล้ว
ลืมตาละลืมตาละลืมตาละเห็นไหมลูก เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ
จะมีสินค้าเล็กน้อย
ขนตาเล็กน้อยใช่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  มีขนตาเล็กน้อย ไม่เหม็นหรอกลูกยังไม่เหม็น คือน้องยังไม่เหม็นหรอกค่ะ นอกจาก น้องกินข้าวได้ถึงจะเหม็นลูก
น้องยิ้มแล้วนะ
อันนี้นมไม่เป็นไรค่ะ นี่นี่